ล่าสุดผมก็มีผู้สูงอายุรู้สึกว่าคัดจมูกคันจมูกแล้วทำอะไรครับเอาทิชชู่ไปพันๆม้วนแล้วก็แย่เข้าไปแล้วก็ไปปัดปัดปัดพฤติกรรม ที่คนเรามักจะเผลอทำโดยเฉพาะผู้สูงอายุเสี่ยงต่อปัญหาโรคปอดและทางเดินหายใจพฤติกรรมนี้มีอะไรเรามาลองดูกันครับ สวัสดีครับหมอวินัยครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าผมพูดช้าไปสามารถเพิ่มสปีดเป็น หนึ่งจุดห้า ผมเชื่อว่าเราจะไม่ตกหล่นพฤติกรรมที่หนึ่ง คือการขากแรงๆ <coughs> ใครบ้างครับมีผู้สูงอายุบ้านไหนที่ชอบทำแบบนี้ ขากแรงๆจนสิบบ้านได้ยินอันนี้ลูกๆชอบมาเล่าให้ฟัง เหตุผลที่เขาขากก็เพราะว่าเขารู้สึกว่ามีเสมหะติดอยู่ในคอแต่ขากออกมาแล้วเนี่ยออกมานิดเดียว แต่ถ้าไม่ขากก็รู้สึกว่าไม่สบายคอ อ่ะอันนี้ผมเคยพูดในคลิปก่อนหน้านี้เทคนิคการเลิกพฤติกรรมขากเสมหะนะครับอ่ะเราจะไม่ลงลึกว่าขากเสมหะเพราะอะไรแต่เป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรทำการที่เราขากแรงๆนะฮะมันเพิ่มแรงดันในกล่องเสียงในช่องคอทำให้เยื่อบุบวมผลิตเมือกมากขึ้น การขากแรงๆอาจจะทำให้เส้นเลือดฝอยแตกมีไอเป็นเลือดมีเสมหะปนเลือด นอกเหนือจากนี้การขากแรงๆบางทีอาจจะทำให้หน้ามืดเป็นลมซึ่งเราเจอไม่น้อยนะครับผู้สูงอายุอยู่ในห้องน้ำขากแรงขากไปขากมาวูบหัวฟาดนะครับมาห้องฉุกเฉินดังนั้นพฤติกรรมนี้ไม่ควรหากคุณรู้สึกว่าคุณมีเสมหะในลำคอ หรือหากคุณรู้สึกว่าคุณมีอาการจุกในลำคอลองปรึกษาแพทย์ของคุณเพื่อหาสาเหตุแต่แน่ๆต้องมีวิธีการเลิกพฤติกรรมขากเสมหะ ขากเสมหะแรงๆอันตรายพฤติกรรมที่สองที่ฟังดูแล้วยังไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับว่าปัจจุบันก็ยังมีคนทำเช่นนั้น แม้กระทั่งเด็กวัยรุ่นปัจจุบันยังเห็นว่ายังทำอยู่คืออะไรครับคือการเอายาป้ายคอ ที่ผมได้ยินหรือเจอก็คือพวกยาหม่องหรือวิกอย่างเงี้ยเอาไปป้ายในคอ หรือเราเรียกว่ากวาดคอนะครับอันนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรนะครับ ผมเชื่อว่าในในเมืองใหญ่ๆในกรุงอาจจะพบน้อยแต่ในต่างจังหวัดนะครับตามชุมชนเนี่ยอาจจะหลงเหลืออยู่บ้างซึ่งพฤติกรรมนี้ไม่ควรนะครับสิ่งที่เราเอาไปป้ายคอเนี่ยล้วนแล้วเป็นยาภายนอกเท่านั้นไม่ควรใช้ภายในอาจทำให้เกิดการอักเสบเกิดการแพ้บวมคอได้นะครับเกิดการแพ้รุนแรงก็ได้การทำอย่างนี้บ่อยๆเนี่ย สารเหล่านี้อาจจะทำลายเยื่อบุทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรัง เช่นคออักเสบเรื้อรังหรือทอนซิลอักเสบเรื้อรัง หรืออาจจะทำให้เราติดเชื้อนะฮะจากบาดแผลที่เกิดมาจากนิ้วเราที่ไม่สะอาด โอเคนะครับ ดังนั้นการป้ายคอหรือการกวาดคอเป็นอะไรที่เราไม่ควรทำ โดยเฉพาะถ้ายานั้นเป็นยาเฉพาะภายนอก ไปสู่หัวข้อที่สาม พฤติกรรมที่พบไม่น้อยในผู้สูงอายุคืออะไรครับ ชอบเอาสิ่งแปลกปลอมแคะจมูกหรือแหย่จมูก ล่าสุดผมก็มีผู้สูงอายุรู้สึกว่าคัดจมูกคันจมูก แล้วทำอะไรครับ เอาทิชชู่ไปพันๆม้วน แล้วก็แหย่เข้าไปแล้วก็ไปปัดปัดปัด นี่เกิดอะไรขึ้นครับ การที่เราเอาสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในจมูกเนี่ย มันทำให้เกิดการ เสียดสีเกิดบาดแผลนะครับ มีเลือดออกและติดเชื้อได้ จมูกเราเนี่ยเพียงแค่ส่วนหน้าเท่านั้นที่เหมาะต่อการสัมผัสกับสิ่งภายนอก แต่ส่วนในเนี่ยมันเป็นช่องที่มันมีอุณหภูมิ มีเชื้อโรคของเขานะครับ มีเป็นเยื่อบุที่ถือว่าเป็นเยื่อบุภายในร่างกาย เราไม่ควรเอาสิ่งแปลกปลอมเข้าไปนะครับ หลายรายเนี่ยเมื่อทำอยู่บ่อยๆ เกิดการติดเชื้อลามขึ้นเป็นไซนัสอักเสบได้นะครับ บางคนยิ่งเป็นคนไข้ที่มีความเสี่ยงเช่นเบาหวานกินยากดภูมิ อาจจะติดเชื้อถึงขั้นเป็นเชื้อราก็ได้นะครับ อันนี้ต้องระวัง ไม่ควรนะครับ ไม่เอาสิ่งแปลกปลอมเข้าไปแหย่ในจมูกนะครับ พฤติกรรมต่อไปคืออะไรครับ คือการสั่งน้ำมูกแรงๆ ปืดปืดแรงแรงมาก บางคนแรงจนแก้วหูบวม แก้วหูอักเสบ ปวดหูนะครับ ถามว่าทำไมต้องสั่งแรง ก็เพราะรู้สึกว่าน้ำมูกมันตัน รู้สึกว่าน้ำมูกมันเหนียว รู้สึกว่ามันคัดจมูกมันรำคาญ อันนี้สั่งได้ครับ แต่สั่งเบาๆ การที่เราสั่งแรงๆเนี่ย และสั่งผิดจังหวะ นี้การสั่งแรงจริงๆก็ไม่ได้เป็นข้อห้าม แต่ต้องสั่งให้ถูกจังหวะ มันจะมีเทคนิคการสั่ง เพื่อไม่ให้เกิดการสั่นสะเทือนหรือบาดเจ็บกับอวัยวะ การที่เราสั่งน้ำมูกแรงๆเนี่ย มันเพิ่มความดันในในช่องตาได้ ในช่องหูชั้นกลางได้นะครับ เช่นเดียวกันครับ อาจจะทำให้เส้นเลือดฝอยแตก ปวดหู แก้วหูทะลุได้ ถ้าเราสั่งแรงมากเกินไป ผู้สูงอายุบางคนอาจจะมึน สลบ หัวฟาด เช่นเดียวกับขากแรงๆเลยครับ ดังนั้นถ้าเราคัดจมูกมากๆ รู้สึกน้ำมูกเหนียว อาจจะลองเริ่มด้วยกินยาภูมิแพ้ ล้างจมูกดูก่อน แต่ถ้าไม่ดีปรึกษาแพทย์ โดยเฉพาะถ้าคุณมี การคัดจมูกหรือตันอยู่ข้างใดข้างหนึ่ง นะครับ ถ้าตันข้างเดียวตลอด อันนี้อาจจะต้องปรึกษาแพทย์อย่างด่วน โอเคนะครับ ปัจจุบันก็คงพบผู้ป่วยแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ ที่มาในคลินิกโรคปอดทางเดินหายใจ หวังว่าคงจะได้ประโยชน์และส่งต่อให้กับคนที่คุณคิดว่าน่าจะมีพฤติกรรม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับ หากใครที่สนใจหนังสือรู้รอดปลอดภัย สามารถสั่งผ่าน ไลน์ Official ได้ จะมีเจ้าหน้าที่ประสาน ในนี้ผมก็ได้สรุปนะฮะหัวข้อ นะฮะสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าใครที่สนใจนะครับ สีภาษาค่อนข้างง่าย ลองไปอ่านดูนะครับ แล้วก็เริ่มใส่ใจสุขภาพปอด เพราะอีกสิบปีข้างหน้าสุขภาพปอดจะเป็นปัญหาของสังคม